เราไปตัดผมเนี่ยอย่าพูดว่า I cut my hair นะครับ I will cut my hair today. I will cut my hair ไม่ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ คือคนปัญญาอ่อนนะครับ หรือคนที่เก่งจริง ๆ นั่งตัดผมตัวเองอย่างเงี้ยครับได้ แต่ผมไม่ใช้นะครับ ต้อง I have my hair cut หรือว่า my hair is cut.
ช่วงนี้ช่วงปิดเทอมอยู่นะครับนะไม่ค่อยมีใครเข้ามาดูก็ไม่เป็นไรนะครับผม คุณครูอภินันท์ก็ปิดเทอมเหมือนกันนะครับนะโรงเรียนยังไม่เปิดก็เลยทำคลิปวันละ10คลิปเกือบทุกวัน โอเคครับมาขึ้นบทที่2นะครับเป็นการนับเลขนะครับนะ นั่นก็คือเขาบอกว่า I listen นะครับให้ฟัง point ให้ชี้ and say ให้พูดนะครับผมนับ21ถึง30นะครับ มาฟังคลิปเสียงกันก่อนครับผม
Students' Book, Unit 4, Lesson 2. Exercise 1. Listen, point and say.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
30นะครับนะก็ออกเสียง นะครับผมอันนี้เป็นการนับตัวเลขธรรมดานะครับนั่นก็หมายความว่าจำนวนชิ้นนะครับนะจำนวนชิ้นจำนวนอันนะครับนะแต่ถ้าเป็นวันที่เป็นลำดับที่นะครับเป็นชั้นที่นะครับเป็นตึกชั้นที่ก็ต้องอีกแบบหนึ่งนะครับนักเรียน ไม่ใช่เป็น 21นะครับต้องเป็น 21st นะครับสำหรับวันที่อันนี้เรามาเรียนจำนวนชิ้นจำนวนอันกันนะครับนะ20แปลว่า20 21ก็21 22ก็22 23ก็23 24 25 26 27 28 29 and 30นะครับนะ30นะไม่ใช่ว่า 30 ไม่ต้องนะครับนะไม่ใช่30นะครับต้อง30โอเคนะครับนักเรียนป .2 ต้องหัดท่อง1ถึง100ให้ได้ก่อนนะครับและพยายามเขียนให้ได้ ไปต่อครับข้อที่2นะครับก็บอกว่าให้ listen นะครับให้ฟัง and และให้ write ให้เขียน the number คำว่า the number ในที่นี้แปลว่าตัวเลขหรือแปลว่าจำนวนนะครับนะก็คือให้นักเรียนนับจำนวนนะครับว่าแกะมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับนะความหมายแต่ต้องฟังก่อนนะครับนะว่าแกะนั้นทำอะไรบ้างยังไงอยู่ที่ไหนหรือว่ากี่ตัวนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขด้วยนะครับ and write the number ในที่นี่ ก็คือนอกจากจะเขียนตัวเลขลงไปแล้วนะครับว่ากี่ตัวก็ให้เขียน number นะครับว่าเราฟังคลิปไหนเป็นคลิปแรก เช่นเขาบอกว่า number one เนี่ยหมายถึงว่าคลิปแรกนะครับ ความหมายก็ว่า number one เราก็มาใส่ number one ลงไปตรงนี้ เพราะคลิปแรกนั้นเขาพูดว่า 20 rats นะครับ หนู 20 ตัวนี่เราก็ไปขีดที่ภาพหนูนะครับ ใส่หมายเลขหนึ่งลงไปที่ภาพหนู หรือใส่หมายเลขหนึ่งลงไปหลังตัว e นะครับก็ได้นะครับนะมาฟังคลิปเสียงก่อนครับ
Students' Book, Unit 4, Lesson 2. Exercise 2. Listen and write the numbers.
Number 1. 20 rats. Number 2. 25 sheep. Number 3. 26 horses. Number 4. 28 hens. Number 5. 30 ducks.
โอเคนะครับผม number two นะครับก็คือหมายเลขหนึ่งนะครับ 20 rats นะครับอย่าลืมเติม s นะครับนะเพราะตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปต้องให้เติม s นักเรียนลองมาดูภาพแล้วก็ลองพูดภาษาอังกฤษดูสิครับว่าพูดได้ไหม โดยที่คุณครูปิดคำภาษาอังกฤษ number two นะครับ ภาษาอังกฤษแกะ 25 ตัวนะครับ พูดว่าอะไรครับ พูดว่า 25 sheep นะครับและทีนี้คุณถ้าเกิดคุณครูถามว่าแล้ว sheep นะครับ เติม s หรือไม่ นักเรียนลองตอบดูสิครับว่าเติมหรือเปล่าครับ sheep ไม่เติม s นะครับนะเป็นคำศัพท์ที่พิเศษนะครับ เป็นพหูพจน์ในตัวนะครับ เหมือนที่คุณครูสอนมาในหน้าก่อนหน้านี้นะครับ S H E E P อ่านว่า sheep นะครับ แปลว่าแกะเป็นพหูพจน์นะครับ number two 25 sheep นะครับ แล้วพอมาnumber five นะครับ หมายเลข5นะครับเขาเขียนไว้แล้วว่า 30 นะครับ ดังนั้นเราพูดภาษาอังกฤษว่า 30 ducks นะครับ 30 ducks นะครับ number five 30 ducks นะครับ number three 26 horses นะครับ number four 28 hens นะครับ And number 1 20 rats. โอเคไหมครับ นักเรียนลองพยายามพูดนะครับ ทวนอีกทีครับ 25 sheep ไม่ออกเสียง s นะครับนะ 30 ducks นะครับ 26 horses 28 hens 20 rats โอเคไหมครับ เนี่ยนักเรียนพยายามพูดโดยที่ไม่ต้องดูตัวหนังสือนะครับ แล้วก็จะเก่งภาษาอังกฤษนะครับผม จบหน้า 44
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.